อันนี้จะเดินลงกระไดไปให้ดู ส่วนข้างล่างหน่อยนะคะ ส่วนข้างล่างข้างบ้านค่ะ ค่ะ ส่วนข้างบ้านค่ะ แต่ยังไม่ได้ให้ดูในบ้านนะคะ ดูข้างบ้านในตอนกลางคืนก่อนค่ะ ข้างบ้านกับหน้าบ้านนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ส่วนของข้างล่างค่ะ ส่วนข้างล่าง เตาบาร์บีคิว สามารถปิกนิกย่างปิ้งย่างค่ะ อันนี้ส่วนหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านของข้างล่างนะคะ นั่นที่เห็นคือถนนสุขุมวิทนะคะ ที่รถวิ่งอยู่นะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ คือถนนสุขุมวิทค่ะ ค่ะ ถนนสุขุมวิท มองเห็นจากบ้านนะคะ ข้างบ้านค่ะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะคะ แต่พอดีเอาน้ำออก ไว้ค่อยถ่ายตอนมีน้ำนะคะ อันนี้เป็นทางลงบ้านนะคะ เป็นบันไดทางลงทางขึ้นนะคะ ไว้ค่อยรีวิวอีกครั้งตอนเอาน้ำใส่สระก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่มีน้ำในสระ ค่ะ ในบ้านเดี๋ยวค่อยรีวิววันหน้านะคะ หมายถึงในบ้านข้างล่างอะค่ะ นี่เมื่อกี้ลานที่เห็นจากข้างบนเมื่อกี้อะค่ะ เดี๋ยวค่อยรีวิวครัวหลังบ้านคราวหน้านะคะ อันนี้เป็นส่วนของที่จะเดินลงไป หรือว่ารถขึ้นมาชั้นสอง จอดลานชั้นสอง แต่ส่วนข้างล่างจะเป็นโรงรถนะคะ ค่ะ โรงรถก็จอดรถได้เยอะนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นที่บอกค่ะ เวทีเป็นเหมือนจอทีวีอะค่ะ ขึ้นไปข้างในถ่ายรูปมันเราอยู่ในจอทีวีเลย นี่ก็คือเวทีร้องเพลงเหมือนกันนะคะ ค่ะ ส่วนบนนั้นก็เป็นลานบาร์บีคิวเหมือนกันค่ะ โอเคนะคะ สนใจก็ติดต่อมานะคะ ตามเบอร์ ศูนย์เก้าสอง หกสอง สามสอง สองแปดสอง ค่ะ พี่ Sarah นะคะ ค่ะ สนใจมาดูของจริงนะคะ ทักกันมาได้นะคะ ที่ดินประมาณเกือบหกไร่อะค่ะ มีเงินไม่เสียดาย ซื้อแล้วเหมือนได้เปล่านะคะ พี่ยังเสียดายเลย เพราะมันหาไม่ได้แล้วที่ดินแบบนี้ ที่อยู่บนที่สูง อยู่ในเมือง ใกล้สนามบินอู่ตะเภานะคะ รถไฟความเร็วสูงกำลังจะเปิดนะคะ ที่ดินอยู่ติดถนนใกล้ถนนสุขุมวิทแค่ หกร้อย เมตรค่ะ มองไปจากบ้านก็เห็นถนนสุขุมวิทนะคะ มองเห็นถนนรถวิ่งเลยนะคะ ค่ะ ใกล้โรงพยาบาลสิริกิติ์แค่ ห้า กิโล ใกล้สนามบินแค่ เจ็ด กิโลนะคะ ค่ะ นี่คือถนนที่มองไปคือถนนสุขุมวิทค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ